โรงเรียนบ้านคำยางยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ และติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านคำยาง โรงเรียนบ้านคำยาง ตั้งที่บ้านคำยาง หมู่ 8 ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 3 ประมาณ 46 กิโลเมตร บริหารงานโดย นายประสาท ทองมน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำยาง บุคลากรโรงเรียนบ้านคำยาง 1. นายประสาท ทองมน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำยาง 2. นางกัลยา ทองมน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 3. นางปรียานชวงกล้อม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 4. นางสาวแพรมุกดา วิญญาณ ตำแหน่งครู 5. นางสาวนิพาพร โชติลักษณ์ ตำแหน่งพนักงานราชการ 6. นางบุญญาพร คำจันดา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 69 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล 2 และระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 20 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 49 คน ความพร้อมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริเวณโรงเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริเวณอาคารเรียน ห้องเรียน ทุกห้องสะอาด ปลอดภัย มีโต๊ะ เก้าอี้ วัสดุ อุปกรณ์ที่จำเป็นครบถ้วนตามความเหมาะสม ห้องปฏิบัติการต่างๆ ภายในโรงเรียนมีความพร้อม และสามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ห้องน้ำ ห้องส้วม สะอาดและพร้อมใช้งาน มีการดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนการจัดชั้นเรียน ตารางเรียน มีการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำข้อตกลงในการปฏิบัติงาน PA การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2566 มีแนวทางการเร่งแก้ปัญหาและฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ รวมทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียน มาตรการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ มาตรการ 1R ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ใหม่ ที่ตอบสนอง บริบท ความเปลี่ยนแปลง และความต้องการของผู้เรียน มาตรการ 2E เสริมพลังพัฒนาครู และผู้บริหารสถานศึกษา มาตรการ 3C สร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มาตรการ 4O พัฒนาคลังสื่อดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้แบบเปิด และเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา มาตรการ 5V สร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และสุขภาวะที่ดีของผู้เรียน ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต มาตรการ 6E ยกระดับการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ มาตรการ 7R จัดสวัสดิการ ความปลอดภัย และสร้างขวัญและกำลังใจ มีการเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน มาตรการรักษาความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา มีดังนี้ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอันตราย จัดระบบดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ให้ความรู้นักเรียนในการร่วมกิจกรรมอย่างปลอดภัยทุกครั้ง จัดครูคอยควบคุมดูแลให้อยู่ในระเบียบวินัยทุกครั้ง ตรวจดูความเหมาะสมของสถานที่ที่ปลอดภัย ประสานงานเจ้าหน้าที่ด้านการรักษาความปลอดภัยท้องถนน จัดเตรียมหน่วย ฐมพยาบาล ส่งเสริมการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาของเด็กปฐมวัยและผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะ จัดกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ Active Learning และการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ Assessment for Learning การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ โรงเรียนบ้านคำยางขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศและติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เป็นอย่างสูงขอขอบคุณค่ะ